ฤดูใบไม้ร่วงมาแล้ว อากาศดีๆ แบบนี้เนี่ยเหมาะกับการออกเดทสุดๆ เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาดูกันครับกับ 10 ไอเดียเดทสุดโรแมนติกที่มาจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง รับรองว่าจะทำให้ฤดูใบไม้ร่วงปีนี้พิเศษกว่าที่เคยแน่นอน
ใช่เลยครับ ฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะจะสร้างความโรแมนติกที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะว่าไออากาศร้อนๆมันก็ผ่านไปแล้วเนอะ พออากาศเริ่มเย็นสบายๆขึ้นไปหน่อย มันก็เหมือนเป็นข้ออ้างให้เราอยากจะขยับเข้าไปใกล้กันอีกนิดนึงไงครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูไอเดียเด็ด ๆ กันเนี่ย มีคำถามสำคัญข้อหนึ่งที่อยากจะชวนคิดกันก่อนครับ ว่า เอ๊ะทำไมการที่เราต้องตั้งใจหาเวลาไปเดทเนี่ยมันยังสำคัญอยู่ คำตอบง่ายๆเลยก็คือ มันช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นขึ้นไงครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความสดใหม่ให้กับชีวิตประจำวันที่อาจจะดูซ้ำๆเดิมๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันนั่นเอง
แล้วจะสร้างความทรงจำดีๆ ได้ยังไงล่ะ วิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือการเริ่มต้นจากธรรมชาติรอบตัวเรานี่แหละครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่หมวดแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการออกไปใช้ประโยชน์จากอากาศดีๆ แล้วก็สีสันสวยๆ ของธรรมชาตินี่แหละครับ เพื่อที่ได้เชื่อมความสัมพันธ์กันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก
ในหมวดนี้เนี่ยเรามี 3 กิจกรรมที่ทำง่ายมากๆ แต่ขอบอกเลยว่าโรแมนติกสุดๆ รออยู่ครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีการเดินป่าดูใบไม้เปลี่ยนสี ไปเลือกฟักทองด้วยกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการขับรถชมวิวแบบชิลๆครับ
โอเค มาเริ่มกันที่อันแรกเลย การเดินป่าครับ คุณอาเบซังไมสเตอร์ที่เป็นที่ปรึกษามืออาชีพเนี่ย เขาบอกไว้น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่า การเดินป่ามันก็คือการชวนกันไปใช้ชีวิตให้ช้าลง ใช้เวลาดีๆ ร่วมกัน โดยที่ไม่มีเทคโนโลยีหรืออะไรมาคอยกวนใจเลย ซึ่งเนี่ยแหละครับ คือโอกาสทองที่จะได้คุยกัน ได้เชื่อมต่อกันแบบจริง ๆ จังๆ เลย แล้วก็มีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาฝากด้วยนะครับ ที่จะทำให้เดทเนี้ยมันพิเศษขึ้นไปอีก ลองวางแผนไปเดินป่าช่วงที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินดูสิครับ อือหือ แสงสีทองทองๆของแดดอ่อนๆ เนี่ย มันจะยิ่งขับให้สีของใบไม้ดูสดใส แล้วก็น่าประทับใจขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย กิจกรรมต่อมาครับ ไปเดทกันที่สวนฟักทอง แล้วจะทำให้มันพิเศษขึ้นได้ยังไง ผู้เชี่ยวชาญเขามี 4 สเต็ปง่ายๆ มาแนะนำเลยครับ 1 เลย เดินเล่นในสวนด้วยกันไปเรื่อยๆ ครับ 2. ก็ช่วยกันเลือกฟักทองเลย อยากได้ทรงไหนขนาดไหนจัดไป 3. ช่วยกันคิดไอเดียสนุกๆ ว่าจะแกะสลักเป็นรูปอะไรดี แล้วก็ 4. อันนี้พีคสุด ลองแกะสลักชื่อย่อของกันและกันดูสิครับ รับรองเลยว่าโรแมนติกขึ้นมาทันที
มาถึงกิจกรรมสุดท้ายในหมวดนี้นะครับ นั่นก็คือการขับรถชมวิว ฟังดูอาจจะแบบ เอ๊ะ เรียบง่ายจัง แต่จะบอกว่ามันดีต่อใจมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับ การได้ขับรถไปเรื่อยๆ เพลินๆ กับวิวสวยๆสองข้างทาง แล้วก็เปิดเพลย์ลิสต์เพลงโปรดที่ชอบเหมือนๆกัน หรือจะเปิดพอดแคสต์เรื่องที่สนใจ โห แค่นี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่มีคุณภาพได้แล้วครับ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราไปตะลุยธรรมชาติข้างนอกกันมาจนเต็มอิ่มแล้วเนี่ย พอตกค่ำอากาศเริ่มเย็นลง ก็ได้เวลาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วครับ มาสร้างความอบอุ่น สร้างความใกล้ชิดกันให้มากขึ้นดีกว่า
สำหรับหมวดนี้เราจะเน้นไปที่ไอเดียที่มัน cozy cozy อบอุ่นๆ เป็นพิเศษเลยครับ จะมีอะไรบ้างนะ ก็มีทั้งการนั่งผิงไฟอุ่นๆ ด้วยกัน การดูหนังสยองขวัญ อันนี้เป็นข้ออ้างชั้นดีในการกอดเลยนะ แล้วก็การทำอาหารตามฤดูกาลอร่อยๆ ด้วยกันครับ
ใช่แล้วครับ การก่อกองไฟเนี่ย มันคือฉากหลังที่ perfect ที่สุดแล้วสำหรับการพูดคุยกัน คุณริกกี้ไดมอนด์ที่เป็นโค้ชด้านการเดท เขาแนะนำเลยนะครับว่าบรรยากาศอุ่นๆ เป็นกันเองรอบกองไฟเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นให้เรากล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะเผยความรู้สึกอ่อนไหวให้กันและกันเห็น ซึ่งนี่แหละครับคือการสร้างความไว้ใจ และทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม
ถูกต้องเลยครับ เพราะประสบการณ์ที่เราได้ใช้ร่วมกันตรงนั้น บวกกับการได้พูดคุยกันแบบลึกซึ้งรอบกองไฟเนี่ยแหละครับ มันคือหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยสร้างทั้งความไว้ใจและความใกล้ชิด ให้เกิดขึ้นมาแบบเป็นธรรมชาติสุด
มาต่อกันที่ไอเดียสุดคลาสสิกเลยครับ ดูหนังสยองขวัญด้วยกัน นี่มันคือข้ออ้างที่ดีที่สุดแล้วจริง ๆ นะครับ ที่จะได้ขยับเข้าไปกอดกันให้แน่นขึ้น แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตอนที่ช่วยกันเลือกหนังว่าจะดูเรื่องอะไรดีเนี่ย มันก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย ที่จะได้เรียนรู้รสนิยมของกันและกันด้วย
มาถึงการทำอาหารด้วยกันบ้าง คุณแอบบี้ซังเมสเตอร์คนเดิมนี่แหละครับ บอกว่านี่คือสุดยอดประสบการณ์ในการสร้างความผูกพันเลยนะ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การทำอาหารไง แต่มันคือการฝึกทำงานเป็นทีมเวิร์กที่เราจะต้องสื่อสารกัน ต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างสรรค์อะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยกัน ซึ่งทักษะพวกนี้เนี่ยโคตรสำคัญเลยนะครับสำหรับความสัมพันธ์
เอาละครับ เดินทางมาถึงหมวดสุดท้ายกันแล้วสำหรับหมวดนี้เราจะเน้นไปที่การปลุกความเป็นเด็กในตัวเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เน้นการพูดคุยที่ลึกซึ้ง แล้วก็การได้ค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน
และขอเปิดหมวดนี้ด้วยคำถามนี้เลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการเล่นแบบเด็กๆ เนี่ย มันถึงยังเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ใหญ่ อย่างเช่น แค่การชวนกันไปกระโดดเล่นในกองใบไม้กรอบๆด้วยกันทำไมเรื่องแบบนี้ถึงสำคัญล่ะ
ข้อมูลจากงานวิจัยในสไลด์นี้เนี่ยแสดงให้เราเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับว่า ผู้ใหญ่ที่หาเวลาเล่น หรือทำอะไรสนุกๆในชีวิตเนี่ยนะ จะมีระดับความเครียดที่ต่ำกว่า แล้วก็มีความพึงพอใจในชีวิตที่สูงกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ค่อยได้เล่นสนุกเลย
และถ้าจะพูดถึงกิจกรรมที่เข้ากับคอนเซปต์การเล่นได้ดีสุดๆ เลยก็คือ การไปเก็บแอปเปิลครับ เราสามารถทำให้มันกลายเป็นการผจญภัยเล็กๆ ได้เลยนะ โดยเริ่มจากการช่วยกัน research หาสวนก่อน จากนั้นก็ไปลุย เลือกเก็บแอปเปิลสดๆ จากต้นกันเลย แล้วสุดท้ายก็กลับมาทำพายแอปเปิลอร่อยๆ ด้วยกันเป็นทีมเวิร์ก โอ้โห ได้ทั้งสนุกได้ทั้งอร่อยเลยครับงานนี้
นอกจากนี้ยังมีอีก 2 ไอเดียนะครับ ที่ช่วยจุดประกายบทสนทนาที่น่าสนใจได้ดีมากๆเลย นั่นก็คือการไปชิมไวน์หรือไม่ก็ลองไปดูไพ่ทาโรต์ด้วยกันดูครับ เอาจริง ๆ นะ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม กิจกรรมพวกนี้มันสามารถเปิดประตูไปสู่การคุยกันในเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นได้ แล้วก็อาจจะทำให้เราได้เห็นแง่มุมใหม่ ๆ ของกันและกัน ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้ครับ
ทีนี้หลังจากที่เราเห็นไอเดียสนุกๆกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือหัวใจหลักที่เชื่อมโยงกิจกรรมทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกันทำไมเดทพวกนี้มันถึงมีความสำคัญกับความสัมพันธ์ของเราจริง ๆ
คำตอบของคำถามนั้นสรุปได้เป็น 4 ข้อหลักๆ ด้วยกันครับ และนี่คือประโยชน์หลัก 4 ข้อที่เดทเหล่านี้มอบให้กับความสัมพันธ์ของเราครับ ข้อแรกเลยคือการสร้างความไว้วางใจ ข้อ 2 คือการได้ปรับปรุงทักษะการสื่อสารให้ดีขึ้น ข้อ 3 คือการได้สร้างความสุขร่วมกัน และข้อสุดท้ายคือการได้สร้างความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานครับ
และประเด็นที่สำคัญสุดๆ เลยนะครับ ที่อยากจะเน้นย้ำกันอีกครั้ง ก็คือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของตัวกิจกรรมเลยแม้แต่น้อย แต่หัวใจของมันคือเวลาที่เราตั้งใจมอบให้กันและกันต่างหากครับ มันคือการกระทำที่บอกอีกฝ่ายแบบไม่ต้องพูดออกมาเลยว่า คนคนนี้คือคนสำคัญนั่นเอง
สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ มันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่า เราจะไปทำกิจกรรมอะไรดี แต่อยู่ที่คำถามนี้มากกว่าครับว่า ในฤดูใบไม้ร่วงนี้ เราจะเลือกสร้างความทรงจำใหม่อะไร ที่มันน่าประทับใจร่วมกันดี